ป่านพาทุกคนมาปรับพื้นฐานรู้คำศัพท์ก่อนดู Cinematic VALORANT ฟังคลิปนี้จบดูซีรีส์รู้เรื่องแน่นอนค่ะคำแรกคือ Lore Lore นะคะคือเรื่องราวเบื้องหลังของโลกนั้นๆ ที่อธิบายว่าโลกนี้เป็นมายังไงตัวละครเป็นใครเหตุการณ์ต่างๆ เชื่อมโยงกันยังไงนั่นเองค่ะ Alpha Earth คือโลกหลักที่เรากำลังเล่นอยู่ในตอนนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับ Omega Earth ก็คือโลกคู่ขนานของ Alpha Earth ที่มี Agent หน้าตาเหมือนกัน และเป็นศัตรูกันด้วยนั่นเองค่ะ First Light นะคะคือเหตุการณ์ที่ทำให้โลกเปลี่ยนไปจนทำให้ชาว Radiant ถือกำเนิดขึ้น และชาว Radiant ก็คือมนุษย์ที่ได้รับพลังพิเศษจากเหตุการณ์ First Light อย่าง Phoenix Sage Clove Jett และคนอื่นๆ อีกมากมาย และ Non Radiant นะคะก็คือมนุษย์ธรรมดาและใช้เทคโนโลยีแทนพลังก็คือแบบมีหัววิศวกรอย่าง Brimstone Raze และก็ Killjoy Agent นะคะใช้เรียกแทนตัวละครทุกตัวที่เราเล่น feel คำว่าเจ้าหน้าที่นั่นเอง Radianite นะคะก็คือแร่พลังลึกลับ ซึ่งเป็นต้นเหตุของทุกอย่างที่ทำให้ทั้งสองโลกอย่างอัลฟาและโอเมก้าหันมาต่อสู้แย่งชิงกันนั่นเองหรือพูดง่ายๆว่าเป็นการแย่งชิงทรัพยากร Kingdom Corporation นะคะคือบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก Alpha Earth ในด้านพลังงานและเทคโนโลยีผูกขาดการขุดวิจัยและใช้ Radianite เปรียบเทียบบ้านเราก็คือเครือ CP ที่ผูกขาดต่างๆนานานะคะและ Omega Earth นะคะก็มี Kingdom Industry เช่นเดียวกัน แต่โลกนี้หันมาโฟกัสการผลิตอาวุธเครื่องจักรและใช้ Radianite แบบฟุ่มเฟือยมากๆ Valorant Protocol นะคะคือหน่วยรวม Agent เพื่อปกป้องโลก Alpha Earth และ Omega Earth ก็มี Valorant Legion เช่นเดียวกัน แต่ 2 องค์กรนี้นิสัยและอุดมการณ์ต่างกันแต่ทั้งคู่ก็ทำเพื่อโลกของตัวเองเหมือนกันค่ะ และใครที่อยากให้เพื่อนที่กำลังสนใจ Cinematic VALORANT นะคะแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้เลย ถือว่าเป็นการปรับพื้นฐานก่อนเข้าวงการ Lore Cinematic นั่นเองค่ะ